เชียงใหม่พร้อมแล้วกับการจัดประชุมใหญ่ ของไลออนทั่วประเทศ ซึ่งจะมารวมตัวกัน ที่จังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า มีนาคม สองห้าหกห้า โดยมีนางสุวรรณาศิริรัตน์ อดีตผู้ว่าการไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ หนึ่ง ในฐานะ ประธานฝ่ายประชาสัมพันธ์ได้เปิดแถลงข่าวแก่สื่อมวลชน ที่โรงแรมดิเอมเอสจังหวัดเชียงใหม่ โดยไลออน ได้มีบทบาทในการช่วยเหลือชุมชนในท้องถิ่นมาโดยตลอด และเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและกระจายรายได้สู่ภูมิภาค รวมถึงชุมชน โดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่ ขณะนี้ได้บรรลุตามวัตถุประสงค์แล้ว จึงได้กำหนด ให้มีการจัดประชุมใหญ่ไลออน สากลภาครวม สามหนึ่งศูนย์ ประเทศไทยครั้งที่ ห้าสิบหก ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่เป็นเจ้าภาพ จะมีไลออนทั่วประเทศจาก หก ภาค สามร้อย สโมสรทั่วประเทศ เดินทางมาร่วมงานระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ มีนาคม สองห้าหกห้า นี้ ที่โรงแรม ดิเอ็มเอส จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งคาดว่าจะมีสมาชิกจากทั่วประเทศมาร่วมประชุม ไม่น้อยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมาย เช่น การแข่งขันกอล์ฟการกุศล ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จ พระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในวันที่ สิบเจ็ด ณ สนามกัสซัน พาโนรามา กอล์ฟคลับ จังหวัดลำพูน เพื่อนำรายได้จากกิจกรรม ในครั้งนี้ ไปสนับสนุนจัดซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์สำหรับผู้พิการสายตา สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ และการประกวดขบวนพาเหรดไลออน ชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าเช่นกัน ในวันที่ สิบแปด ณ สนามสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี เวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น เป็นต้นไป
สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิกไลออน คณะกรรมการจัดการประชุมใหญ่ ท่านสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านครับ ครับผมไลออนชาตรีเลิศสิริมงคลชัยนะครับ สวมหมวกในตำแหน่งของประธานสภาภาครวม สามหนึ่งศูนย์ ประเทศไทย ครับวันนี้ก็มาร่วมงานแถลงข่าวนะครับ กับผมขอต้อนรับเพื่อนไลออน ทุกท่าน สู่การประชุมใหญ่ครั้งที่ ห้าสิบหก ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติ ดี เอ็ม Place แห่งนี้นะครับ ในปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น ยังอยู่ในช่วงของโรคระบาดโควิด สิบเก้า และโอไมครอนอยู่นะครับ ซึ่งเจ้าภาพก็คือภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ หนึ่ง ของการประชุมเพื่อการรายงานความก้าวหน้าของคณะกรรมการบริหารภาค พวกเราจะได้มีการรวมเนี่ยเราได้สรุปกันไปแล้วว่าเราจะจัดที่นครสวรรค์ ฉะนั้นเราก็จะมีการมอบธงให้เจ้าภาพ สามหนึ่งศูนย์ เอ สอง รับไปนะครับ อันนี้ก็คือข้อความในการแถลงข่าว ต้องขอขอบคุณเพื่อนคณะทำงาน ชาวเชียงใหม่ ลำปาง และกรุงเทพ ที่พวกเราเนี่ยทุกภาคส่วนเลยได้ช่วยกันนะครับ ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ พวกเราจะสู้ไปด้วยกันนะครับ เราพร้อมที่จะสู้ไปด้วยกันไหมครับ พร้อมนะครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ ฝากท่านด้วยครับ ขอบคุณครับ โอเค ได้เนาะฮะ
ค่ะ มีท่านผู้สื่อข่าวท่านใดแถลงข่าวการจัดประชุมในครั้งนี้ไหมคะ
ก่อนแถลงข่าวมีผู้ลงทะเบียนเท่าไหร่แล้ว หลังจากนี้คาดว่าจะมากขึ้นหรือน้อยลงหรือเท่าเดิม
พันสี่
ตอนนี้ฝ่ายลงทะเบียนแจ้งว่ามียอดจำนวนผู้ลงทะเบียนร่วมอยู่ประมาณพันนิดๆค่ะ
พันสี่ พันสี่
พัน
พันสี่ร้อย
พันสี่ร้อยกว่าครับ
ทะลุทะลุพัน
เป้าหมายพันห้าได้พันสี่ร้อยกว่า
เป้าหมายพันห้าแต่ตอนนี้จำนวนผู้ลงทะเบียนอยู่ประมาณพันพันสี่
พันสี่ร้อยสามสิบกว่าคน
นะคะ
ที่เปิดประชุมใหญ่นะคะ
ยากครับ พอดีพอดีดูแลฝ่ายนี้อยู่นะครับ
ค่ะ
เอ ที เค เราจะวันที่ สิบแปด นะครับ แต่ว่าผล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตามที่สบนได้ได้แจ้งนะครับ ตามมาตรการของโควิด สิบเก้า ทุกประการครับ
สำนักข่าวเก้าล้านวิว ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนการทำคลิปอย่างเป็นทางการ วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายสินค้าของที่ระลึกของฝากในราคามาตรฐาน หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านคุณภาพทำเลทอง ในราคาที่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ หัดเงินหัดทอง ผ่อนคลาย หายเมื่อย ด้วยหมอนวดผู้เชี่ยวชาญ ผ่านการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขทุกสาขา ใหม่บีโก้ไม่มีสารพิษ ใช้ง่ายสะดวกสบาย ซื้อไปใช้ตามเอกสารกำกับ มีจำหน่ายที่ร้านดังต่อไปนี้ รับไปจำหน่ายกำไรงาม เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปของสำนักข่าวเก้าล้านวิว โปรดกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วย